ผมว่าประเทศไทยไม่ได้ยึดติดนะครับแต่คุณแพทองธารรำคาญที่ตัวเองตอบไม่ได้
ครับ
แกก็เลยไม่อยากให้คนไปถามอะไรแกเยอะซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมั่วแล้วอย่างเช่นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
นี่ไง ว้
นี่ฮะ
นี่มันแล้วคุณแพทองธารบอกไม่จำเป็นจะต้องชัดแล้วอย่างเงี้ยกระบี่กระบองซอฟต์พาวเวอร์
าย
คุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการนิยามความหมายซอฟต์พาวเวอร์สำคัญน้อยที่สุดนะครับผม
เออ
<laughs> บอกว่าอยากให้ทุกคน
อา
move on จากการนิยามซอฟต์พาวเวอร์ได้แล้วนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมยังไม่หยุดก็หยุดได้แล้วนะครับผม
วอนใช่ไหมวอนวอน
วอนแล้วนะครับ โดยให้เหตุผลว่าเรากำลังทำเรื่องใหญ่กว่านั้นนะฮะเพื่อพัฒนาประเทศให้ไปถึงจุดที่ยิ่งใหญ่อลังการเราไม่ได้พยายามนิยามคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วถ้าจะถามผมอ่ะ
เอาเหรอฮะ อืม
ใครนิยามคำว่าซอฟต์พาวเวอร์มากที่สุดเนี่ยสำหรับผมคือเพื่อไทยนะครับ
เออจริง
ผมว่าเพื่อไทยนั่นแหละ
เพราะช่วงที่ผ่านมาก็พยายามอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างเยอะว่านี่ไงคือซอฟต์พาวเวอร์ไง
สำหรับอาจารย์อย่างแรกเลยคิดว่าประเทศไทยยึดติดอยู่กับตรงนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือมันสำคัญไหมที่เราจะหาคำนิยามมันให้ออกมาให้ได้
ผมว่าประเทศไทยไม่ได้ยึดติดนะครับแต่คุณแพทองธารรำคาญที่ตัวเองตอบไม่ได้
ครับ
แกก็เลยไม่อยากให้คนไปถามอะไรแกเยอะผมเชื่อว่าเพื่อไทยเองเขาก็ไม่โอเคนะ
เออ
ครับ
อืม
ที่เขาโดนโจ๊กประเภทแบบซอฟต์พาวเวอร์คือความรักเนี่ยผมว่าเขาก็เซ็งที่เขาถูกทำให้เป็นตัวตลกในเรื่องแบบนี้แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของคุณแพทองธารที่ไม่อยากให้ใครเถียงเรื่องนี้ต่อไปอีกแล้วแต่ว่าผมว่าการที่คนเป็นรัฐบาลต้องชัดเนี่ยจำเป็นเพราะว่ารัฐบาลต้องบริหารบนความชัดเจนแค่นั้นเองแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมั่วแล้วอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ส่งภาพอันนึงไปใน
อืม
Facebook ของโรซี่กับปาล์มครับ
ครับ
ใช่ครับ
มันก็กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วว่า
อืมอืมนี่ไง
หนึ่งโรงเรียนหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ว้
นี่ฮะ
นี่มัน
าย
แล้วคุณแพทองธารบอกไม่จำเป็นจะต้องชัดแล้วอย่างเงี้ยกระบี่กระบองซอฟต์พาวเวอร์ ใช่เหรอถ้ากระบี่กระบองเป็นซอฟต์พาวเวอร์คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ meaningless และไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าอะไรอะไรก็คือซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืมอืม
ซึ่งในคำว่าซอฟต์พาวเวอร์จะกลายเป็นโจ๊กชนิดหนึ่ง
มันจึงเป็นที่มาของคำพูดที่ว่านิยามให้ชัดอ่ะ
อืม
ใช่
มันมีประโยชน์จริงๆนะอย่างน้อยที่สุดอ่ะมันก็มีประโยชน์กับความเชื่อมั่นของรัฐบาลนี้และพอมันออกมาเป็นปลูกฝังความเป็นไทยเป็นหัวใจเยาวชน1โรงเรียน1ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็กระบี่กระบองเนี่ย
มี ใช่ ใช่
อืม
เนี่ย
คืออืม
การสร้างคนดีด้วยประวัติศาสตร์สร้างชาติด้วยอุดมการณ์โดยพลตรีกรพงศ์นี่คือซอฟต์พาวเวอร์เหรอ
ว้าย
อ๋อและก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องคุณสุทินพูดประเด็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องดุริยางค์ใช่ไหม
อ๋อใช่ดุริยางค์ของกองทัพใช่ไหมของทหารบกมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิด
เพราะ ของกองทัพ แล้วก็บอกว่ามีความสามารถทางด้านดนตรีก็ต้องจะดันมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
เออก็นี่คือซอฟต์พาวเวอร์เออครับผม
มันเลอะแล้วนะ
<laughs> เหลือไปแล้วนะคือ
มันเลอะแล้วนะ